กูต่อยของน้ำตาล
ตัวคิวตัวคิวนำสวย
กูไม่ได้หรอกคิวกูเสีย
ยี่สิบคิว ยี่สิบสิบหกสิบสอง ศูนย์ละ
กูกูตาย กูเหลือศูนย์เพื่อน
หกสิบ
เอาไหม
ตัดกราฟ
กูมารอเลยกูเหลือมาเดียว
ยี่สิบ สิบหกสิบสองแปดสี่ศูนย์หมัดเดียว
เปิดให้
กัญชาบุหรี่ก็เลิกเพราะเธอไม่อยากให้สูบ ต่อให้เธอขี้บ่นแต่ฉันก็อยากให้ดูบางครั้งที่ปากมาไม่มีอะไรฉันก็แค่อยากให้จูบเยอะเธอบอกว่าฉันมันเด็กที่ชอบประชดประชันเวลาไม่ได้อะไรดังใจฉันก็ประชดประจำ yeah อันที่จริงผู้หญิงพวกนั้นแค่น่ามาทำฉันไม่ได้ร้ายอย่างที่เธอคิดเธอไม่จำเป็นจะต้องระวังหรือเพราะฉันเป็นศิลปินเธอเลยคิดว่าฉันอันตรายเพราะฉันมันดูไม่ดี
สี่ศูนย์สวย ยี่สิบสิบหกแปดสี่
แต่ก็โอเคถ้าเธอจะเชื่อไอ้คนที่ไม่รู้จักฉันดีเพราะไม่ว่ายังไงฉันแม่งก็เป็นคนที่โดนด่าทั้งปีอยู่ดีดูเป็นคนไม่ดีอยู่ดี
ไอ้วาวทำอะไร
ดูเดิมพันอยู่ห้องซ้อมสาม
กูกลับมากูก็นำ
ชิล
เรื่องนั้นฉันเข้าใจฉันไม่คู่ควรอยู่ข้างกายเธอ แต่ถ้าเป็นงั้นฉันคงเศร้าแย่เลย อยากให้เธอมองฉันเป็นแค่ตัวร้ายหนังสือเล่มเดิมนั้นๆจะให้ฉันเผาไหม เธอก็อย่าไปจำเรื่องราวในตอนท้ายก็มีแค่ความทรงจำเลือนๆที่
กูโดนหน่อยคิว ได้อยู่
ไอ หัวน้ำตาลสามสองสิบหก
กูต่อยดำ อุ้ยโดนนี่อ่ะ
เอาหัวน้ำตาลที่ไม่ใส่ขับบอกสวย ตัวนี้เลยเหลือสิบหก
คิวกูเหลือแปด
สี่ สวย
กูตัด กูได้ดำ ต่อยคำกี่ต่อยสองเลยคิว
ได้โปรดเธอลืมกันไปสักที ก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดีนิดนะ ใครๆก็บอกว่าให้ระวังเฮ้ยตอนที่อยู่กับฉันก็
กูได้กูนำ
อันตรายและฉันคงไม่ใช่คนในฝันเธอนั้นลืมฉันไปสักทีเถอะ ก็ฉันมันเป็นคนไม่ค่อยดี
ศูนย์สวย สิบหก
เหลือหกสิบอ่ะ
สี่ศูนย์
ไปเรื่อย
<laughs> บูบี้
ดูไหม คิว คิวตรงบัก
มึงอันนี้กี่เกียกี่กี่บินแล้วเนาะ
เจ็ดเราได้เจ็ดสองหมื่นสอง
อ๋อเออไหวชิว หนูไปแต่งตัวใหม่ไหม
ใครนำมาปะ ได้
สิบแปด เหลือแปดคาบัว
ไปไปนี้ไป
ศูนย์ สวย